ช่วงถามไวตอบไวกับคุณวัดนะคะ คุณวัดคะ precast หรือว่าก่ออิฐอันไหนเดียวกันคะ
ตอบไม่ได้ว่าอะไรดีกว่ากัน เพราะว่า precast ได้ต้นทุนสูงกว่า แต่สร้างได้เร็วกว่า มันต้องมีปริมาณมากพอสมควรจึงจะจุดทุนที่ดีกว่า ส่วนสร้างแบบ conventional เนี่ย ถ้าปริมาณน้อยๆนะคุ้มกว่าเร็วกว่าครับ
เลือกวัสดุในการมาปูหลังคาค่ะ ควรจะเป็นหลังคาเมทัลชีตดีหรือหลังคาไวนิลดีคะ
โอ้นี้คุณสมบัติมันไม่เหมือนกัน ต้องเลือกให้เหมาะสมครับ จะเป็นหลังคาไวนิลหรือ metal sheet เนี่ย ถ้า metal sheet เนี่ยน้ำหนักมากกว่าไวนิลเนาะ เพราะฉะนั้นโครงเหล็กมันจะต้องมากกว่า 2 ก็คือมันจะมีความเรื่องความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเหล็กมันรับความร้อนได้มากกว่า อันนี้ต้องไปเลือกใช้ดูว่าใช้ตรงไหนตรงไหนจะเหมาะสมมากกว่าครับ
คำถามที่ 3 ค่ะกำลังจะเลือกวัสดุปูพื้นในห้องค่ะ อยากจะรู้ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องยางดี หรือว่าเป็นพื้นลามิเนตดีคะ
พื้นกระเบื้องยางกับพื้นลามิเนตเนี่ยคุณสมบัติก็แตกต่างกันนะครับ แล้วก็อารมณ์ที่ให้มันก็แตกต่างกันไป เดี๋ยวนี้มันจะมีลายไม้ลายโน่นลายนี่แต่พื้นผิวสัมผัสมันก็จะรู้สึกแตกต่างกัน อยู่ที่ความชอบเลยครับ ถ้าเกิดว่าจะแข็งๆหน่อยดูแลง่ายก็จะเป็นกระเบื้องยางนะครับไวนิลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูแลยากหน่อยแต่ได้อารมณ์ไม้มากกว่าก็จะต้องเป็นลามิเนต นะครับ
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือถามไวตอบไวกับคุณวัดนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องการก่อสร้างนะคะ
ครับผม
ก็มาเรียนเจอกับคุณวัดได้ในคอร์สก่อสร้างร้อยล้านขอบคุณคุณวัดค่ะ
ครับ